ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราก็จะมาแจกเพชรในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ ก็คือพี่ลืมนึกไปเลยนะครับเนาะว่า พี่ไปรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับเนาะและกิจกรรมกำลังจะเข้ามาในไทยเยอะแยะมากมายนะครับจนลืมไปว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีทางด้านของกิจกรรมดีๆเหมือนกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าวันนี้นะครับพี่จะรีวิวกิจกรรมแบบไหนอะไรไงนะครับและกิจกรรมนะครับที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็คือเป็นทางด้านของบัตร Garena นะครับเรียกได้ว่ามีการแจกเป็นพันแน่นอนนะครับก็ตามสัญญานะครับถ้าคลิปไหนถึง 5,000 คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะและมีหลายคลิปที่ถึงนะครับพี่ก็เลยแบบว่ารวบรวมนะครับเนาะและมาแจกท้ายสัปดาห์นะครับก็คือวันนี้นะครับจะมีการแจกบัตร Garena เรียกได้ว่ามีเพชรเป็นพันแน่นอนนะครับทุกคนและบัตร Garena ก็จะอยู่ในคลิปเลยนะครับจะไม่ไปไหนนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่จะขึ้นให้ในคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่ามีคนดูเยอะนะครับพี่ก็จะมีการแจกให้ส่วนตัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยากได้ส่วนตัวกับพี่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1คอมเมนต์นะครับเนาะและวันนี้นะครับทุกคนก็คือถามว่าทำไมพี่ถึงแจกนะครับก็คือพี่แบบว่า เข้ามาในเกมและมาเจอกิจกรรมตัวนี้นะครับที่จริงอาจจะอัปเดตประมาณวันหรือ2วันแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือทุกอย่างในร้าน9เพชรนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือพี่นึกขึ้นได้นะครับว่าถ้าพี่อยากทำคลิปที่แบบว่าแจกเพชรเฉยๆให้คนดูได้หรือเปล่านะครับเนาะโดยที่แบบว่าไม่ต้องรีวิวกิจกรรมให้เยอะแยะมากมายไม่ต้องรีวิวกิจกรรมเซิร์ฟนอกไม่ต้องรีวิวกิจกรรมที่จะเข้าไทยนะครับรีวิวกิจกรรมในไทยแล้วก็แจกเพชรในไทยไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือชุดตัวนี้นะครับพี่เห็นมันเท่ดีนะครับและที่สำคัญนะครับพี่จะแจกให้เฉพาะคนที่แบบว่าได้9เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีคนโชคดีใน9เพชรหรือเปล่านะครับฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับถ้าคนไหนได้9เพชรนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับทุกคนแต่พี่ยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับมาดูเลยกว่านะครับเนาะว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับ70 75 80โอ้โหพี่ได้ 80% นะครับทุกคนก็คือตอนนี้พี่ได้ 80% นะครับก็เรียกได้ว่าได้โคตรดีนะครับเนาะได้เปอร์เซ็นต์โคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ได้ 80% ในตอนนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนตรงนี้ให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับเนาะว่า ผมได้9เพชรหรือว่าคนคนไหนนะครับที่แบบว่าได้9เพชรบอกหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เติมให้นะครับเพราะว่าคนที่ได้9เพชรเดี๋ยวพี่จะสนับสนุนละกันนะครับเนาะเพราะว่า1เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่อยากเติมให้คนที่แบบว่ายังไม่เคยเติมนะครับเนาะ2เลยนะครับพี่อยากเติมให้เฉพาะคนที่แบบว่าอยากได้จากพี่จริงๆนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกอย่างในร้าน9เพชรนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีใช้งบน้อยนะครับเนาะก็คือปกติ 1,199 เพชรเลยนะครับสำหรับชุดตัวใหม่นะครับแต่พี่ลดเหลือแค่239เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชุดมันก็โคตรเท่นะครับเนาะถามว่าพี่เอาไหมนะครับเนาะพี่อาจจะเอานะครับเพราะว่าพี่ชอบหมวกกันน็อกนะครับเนาะพี่เป็นคนแบบว่าชอบคนแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับเนาะและก็ชอบการขับขี่อยู่แล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่ก็จะเอาเพราะว่าหมวกกันน็อกเลยนะครับเนาะส่วนชุดไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือชุดเดี๋ยวพี่ไปหาใส่ใหม่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าชุดไม่ค่อยถูกใจนะครับถูกใจแค่หมวกกันน็อกนะครับแต่ถูกใจหมวกกันน็อกผู้หญิงมากกว่านะครับเพราะว่าชุดผู้หญิงมันมี2ตานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะคนไหนได้9เพชรเดี๋ยวพี่เติมให้สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนและไหนๆก็ได้มารีวิวกิจกรรมแล้วนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปแจกเพชรนะครับทุกคนพี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือ กิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็นอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้โคตรคุ้มนะครับถามว่าสุ่มหมดเท่าไหร่นะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับสุ่มหมดประมาณ 3-5,000 เพชรนะครับถ้ามี 5,000 เพชรสุ่มได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเก่าที่กลับมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือมีอนิเมะนะครับเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าแอนิเมชันนะครับเนาะก็คือมีทางด้านของการฮิวเลือดการโดดข้ามกำแพงนะครับเนาะการเปิดตัวนะครับแล้วก็การสลับร่างนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับหรือว่าเป็นชุดตัวนี้นะครับพี่มีแบบว่ามีเฉพาะทางพิเศษนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับถามว่าดีไหมดีนะครับเนาะถามว่าแรงไหมแรงแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขนาดท่าทางตัวนี้นะครับก็คือโคตรจะเท่เลยนะครับเป็นท่าทางพ่นไฟนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมแรงๆประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอนนะครับมาพร้อมกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเก่าที่กลับมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับเนาะ skin ปืนเอาเลเวลก็จะมีการกลับมานะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะ skin ปืนตัวนี้นะครับได้ไปฟรีๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมในไทยนะครับและมาถึงจนได้นะครับตอนที่แบบว่า พี่จะทำการ แจกบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอน 100% นะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับเนาะพี่แบบว่าจะมีการแจกนะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับบัตรละ300 บาทหรือว่าประมาณ 1,060 เพชรนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นบัตร Garena ให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับตอนนี้นะครับพี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบัตร Garena นะครับมีแค่2รางวัลเท่านั้นนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับแค่อยากมาแจกเพจแล้วก็รีวิวกิจกรรมในไทยบ้างอะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้รีวิวกิจกรรมที่มันอลังการหรือว่าเวอร์วังหรือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนชอบนะครับเนาะก็คือเพราะว่าเป็นกิจกรรมในไทยทุกคนน่าจะเห็นกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่ารีวิวเท่านี้ให้ดูนะครับพร้อมแจกบัตร Garena นะครับตอนนี้ก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ2รางวัลเท่านั้นนะครับเนาะใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับรางวัลละ 1,060 เพชรนะครับก็รับไปเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดสัปดาห์รับของฟรีจากพี่ไปแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับก็คือดูคลิปที่จบแล้วนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนดูคลิปน้องจบแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย